สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลเอิญเพชรยนต์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำคันนี้เลย เป็นในส่วนของ Toyota Altis นะคะ เป็นเครื่อง 1.6G ราคาคันนี้นะคะ เพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นเอง ลูกค้านะคะที่กำลังมองหา Altis นะคะ ปี 16 ราคาถูกนะคะ เกรด A นะคะ แนะนำนะคะคันนี้เลย ในส่วนของคันนี้เดี๋ยวพาชมภายนอกแล้วก็ภายในกันค่ะ ในส่วนของตัวไฟนะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ พร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ 3 ชั้น โลโก้ตรงกลางนะคะของ Honda เลย ป้ายทะเบียนคันนี้นะคะ 5กไก่พสำเภา640 ป้ายทะเบียน 3 ตัว สวยๆเลย คันนี้ยังว่างอยู่ยังไม่ได้ติดจองนะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ดูแลง่ายเลยนะคันนี้ ไฟหล่อๆเลยนะคะ โฉมคันนี้คือเดิมๆทั้งคันนะ โครงสร้างนะคะเดิมๆเลย ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ คาดมาด้วยนะคะ VVTi นะคะ คาดมาด้วยแล้วก็เป็นในส่วนของตัวแม็ก คันนี้เป็นแม็กของ Toyota ช่องรูน็อตนะคะ ทั้งหมด 5 รูนะ แม็กคันนี้นะคะ จากโรงงานเลย ในส่วนของคันนี้นะคะ เป็นยางปี 2020 สัปดาห์ที่ 38 ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะ โครงสร้างภายในเดิมๆเลย โช้คเดิมนะคะ แต้มสีจากโรงงานนะ โครงสร้างเดิมๆ น็อตเดิมๆเลยสำหรับคันนี้ คันนี้นะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ติดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย คันนี้นะคะ คาดด้วยโครเมียมนะ โครเมียม คาดเป็นเส้นให้กับลูกค้ามานะ แล้วก็ด้านบน คันนี้จะยังไม่ได้ติดกันสาดนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าออกรถกับเอิญนะคะ เดี๋ยวเอิญติดให้ฟรีเลย มาพร้อมกับที่จับนะคะ คาดโครเมียม แล้วก็ปลดล็อกด้านในด้านนอกได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ กระจกเดิมๆนะ เดิมๆเดิมแท้จากโรงงานเลยค่ะ ยางนะคะแม็กเดิมๆยางใหม่เลยนะ ลูกค้าได้ยางปี 2020 นะคะ ทั้ง 4 เส้นเลย ไฟท้ายนะคะ ออติสนะคะ จะขึ้นชื่อเรื่องไฟท้ายอยู่แล้ว ไฟท้ายเขาจะโฉบเฉี่ยวมากๆสำหรับตัวนี้ ไฟท้ายหล่อๆเลย พร้อมกับโลโก้ข้างหลังนะคะ Corolla Altis เป็นเครื่อง 1.6G คาดด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้ Toyota ตรงกลางเลย ถือว่าหล่อๆเลยสำหรับคันนี้นะ เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้าที่อยากจะเข้ามาชมตัวรถจริงนะคะ ร้านตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 ย่านมีนบุรีนะ ให้ดูนะคะ ยางนะคะ ใหม่ๆทั้ง 4 เส้นเลย กระจกเดิมๆของรถเลยนะคะ กระจกเดิมๆ พร้อมกับที่จับนะคะ คาดด้วยโครเมียมตรงกลาง พาชมภายในคนนั่งกันนะคะ ให้ดูฝั่งประตูก่อน ในส่วนของตัวประตูนะคะ เป็นเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆนะคะ โครงสร้างภายในเดิมๆเลยนะคันนี้ ประตูเดิมๆ สติกเกอร์เลขเครื่องเลขถังยังติดอยู่ครบนะคะ ไม่มีรอยงัดแงะหรือรอยแกะเลย สีภายในเดิมๆเลยนะ โครงสร้างนะคะ ในส่วนของโครงสร้างคันนี้น็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีน็อตหลวมน็อตขยับอย่างแน่นอน ที่จับคันนี้นะคะ คาดด้วยสีเทา เป็นจับแบบ พยุง แล้วก็ถ้าลูกค้าอยากวางไหล่นะคะ ก็วางได้เลยแบบนี้ ที่จับเป็นโครเมียม พร้อมกับสีภายใน เป็นสีเบจตัดสีดำนะคะ ถือว่าคม คมผสมหวาน ดูรู้สึกดุดันมากเลยสำหรับคันนี้ ให้ชมภายในคันนี้กันนะคะ ช่องแอร์ของคันนี้นะคะ เป็นช่องแอร์ทรงสามเหลี่ยม แต่ตรงกลางนะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าทั้งสองฝั่ง หน้าปัดดิ เป็นในส่วนของนาฬิกาดิจิตอลแล้วก็วิทยุ เดิมๆเลยนะคะ แล้วก็คาดด้วยลายไม้ตัด ตรงกลางนะคะ แล้วก็คาดด้วยสีเบจเลย ภายในนะคะ ถือว่าเป็น two-tone สองสีเดิมๆทั้งคันเลยนะคันนี้ ช่องแอร์นะคะ ปรับแอร์น้ำยาแอร์ ภายในก็มีที่เขี่ยบุหรี่ให้เรียบร้อย หรือว่าลูกค้าจะวางที่ชาร์จแบตหรือว่าชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลย สำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันได มีช่องวางแก้วตรงกลางให้นะคะ2ช่อง แล้วก็มีเบรกมือให้มาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลย พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยหนังพร้อมกับฟังก์ชันนะคะ1ฝั่ง จะมีฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียง ถือว่าภายในก็เดิมๆสวยๆเลย มาพร้อมกับตัวเบาะหนังนะคะ สีเบจ เบาะหนังสีเบจ ถือว่าดูดีเลยนะคะ ภายในคันนี้ มีช่องเก็บของตรงกลางให้นะคะ แล้วก็ใส่ของจุกจิกได้นะคะ ตรงกลาง ถ้าลูกค้าไม่ใส่ของก็อิงไหล่ได้นะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของตัวไฟ อันนี้จะมีไฟ2แผนที่มาให้ พาชมนะคะ ในส่วนของด้านหลังของคันนี้กัน ด้านหลังของคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็มาพร้อมกับตัว belt นะคะ ที่เป็นสีเบจเช่นเดียวกัน ตรงกลางจะมีไฟส่องแผนที่ตรงกลางให้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเปิดภายในรถโซนกลางก็มีให้เรียบร้อย มีที่จับให้นะคะ ทั้งหมด3อัน ที่จับจะมีสำหรับคนนั่งอย่างเดียวนะคะ คนขับจะไม่ได้ติดมาให้ลูกค้าด้วยนะ เบาะหนังนะคะสีเบจเดิมๆเลย สีเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องแล้วก็ที่เก็บของด้านหลังคันนี้กันนะคะ ถูกใจลูกค้าอย่างแน่นอน พาชมนะคะในส่วนของห้องเครื่องนะคะคันนี้กัน ห้องเครื่องคันนี้นะคะ ตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่อง VVTi นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้นะคะ ถือว่าเดิมเกือบทั้งคันนะ ภายในก็สวยๆ มีรอยแต้มสีจากโรงงานเดิมๆเลย เม็ดอาร์คของตัวเครื่องนะคะ เดิมๆนะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลย ตัวน็อตนะคะ ไม่มีน็อตหลวมน็อตไม่มีน็อตหลวมน็อตขยับอย่างแน่นอน ภายในนะคะ ตัวแบตได้แบตใหม่ด้วย เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆ เพื่อการันตีนะคะ ว่าตัวรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตีลังกามาอย่างแน่นอนนะ ถ้าออกกับทางเพชรยนต์ไปนะคะ หรือออกกับเอิญไปนะคะ มั่นใจตัวรถได้เลยว่าคุณภาพนะคะ ภายในเดิมๆเกรด A เลยนะคะคันนี้ มีแผ่นกันความร้อนติดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะ ฝากระโปรงอันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมๆของตัวรถเลย สติกเกอร์ยังติดมาให้อยู่ครบนะคะ ภายในก็สวยๆ พาชมนะคะ ในส่วนของที่เก็บของด้านหลังคันนี้กัน ที่เก็บของคันนี้นะคะ ถือว่ากว้างขวางมากๆนะคะ เก็บกระเป๋าเป้นะคะ หรือว่ากระเป๋าขนของนะคะ ได้มากถึง ถ้าเป็นกระเป๋าเดินทางก็เก็บได้ประมาณ 4-5 ใบเลยนะ ด้านหลังคือกว้างขวางมากๆ ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ใช้รถออกต่างจังหวัดนะคะ หรือขับในกรุงเทพนะ มีที่เก็บของให้เยอะมากๆเลย มาพร้อมกับตัวฝากระโปรงเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลย ตัวน็อตเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆเลย น็อตเดิมๆ ไม่มีน็อตหลวมน็อตขยับอย่างแน่นอน เม็ดอาร์คเดิมๆ ภายในคันนี้ถือว่า สวย เดี๋ยวให้ดูนะคะ ห้องเก็บของเก็บอะไหล่เก็บยางนะ ตัวยางนะคะ ก็ได้ยางสำรองมาให้แล้วก็เครื่องมือแม่แรงในส่วนของคันนี้นะคะ ห้องสีคันนี้ก็ถือว่าเดิมๆนะ อันนี้ไม่ได้มีพ่นอะไรเลยนะคะ ให้ลูกค้าดูกันเลยจังๆเนาะ เพราะว่าลูกค้าได้ไปนะคะ สภาพตัวรถนะคะ ทุกคันนะคะ เช็คศูนย์ได้ทุกคันนะ ลูกค้าเช็คสภาพตัวรถจากคนเก่าได้ทุกคันเลยนะคะ ถือว่า ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหา Corolla Altis นะคะ ที่ราคาถูกนะคะ แนะนำคันนี้เลย ยังว่างอยู่นะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจออติสคันนี้นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 1.6G นะคะ ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์นะคะ คันนี้นะ อยู่ที่ 170,000 เท่านั้นเอง เป็นไมล์แท้นะคะ ไมล์เดิมเลยจากตัวรถนะคะ เพื่อ ให้ลูกค้านะคะได้มั่นใจนะคะ ในบริษัทว่าคุณภาพตัวรถนะคะ ลูกค้าได้แบบเดิมๆโครงสร้างเดิมๆเลยสำหรับลูกค้าที่อยากจะเข้ามาชมตัวรถนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ย่านมีนบุรีเลย ลูกค้าเข้ามาชมตัวรถก่อนนะคะ มีรถให้เลือกนะคะ มากถึง 450 คันเลยนะ มีสต็อกเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ อยากจะเข้ามาชมตัวรถนัดเอิญติดต่อเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลยค่ะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ